มาพี่น้อง มาพ้อกับข่อยอีกแล้วมื้อนี้ ข่อยมากับคูโบต้า L36 พี่น้อง มาโดยอาการมีเสียงดังก๊ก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  พอแต่ดึงเกวัดน้ำมันขึ้นมา เกวัดน้ำมัน UDT ขึ้นมาพี่น้อง บ่ติดฮอดปลายเก <laughs> เปิดน้ำมันออก แม่น เหลือจัก 2 ลิตรนี่ล่ะพี่น้อง จาก 30 ลิตร เหลือ 2 ลิตรนี่ล่ะพี่น้อง บ่ยากพี่น้อง บ่ยาก ลื้อ ลื้อ อาการนี้ ลูกค้าว่า ซีลมันรั่วแต่โดนแล้วล่ะ ข่อยแฮงบ่ทันได้เปลี่ยน เอ้ย เจ้าก็ลองถิ่มมาอีกจักหน่อยมึงแม่นล่ะ คันเจ้าบ่ได้เปลี่ยนคันใหม่โลด <laughs> ว่าไป เอาพี่น้อง หลังจากที่เฮารื้อออกมาแล้ว รื้อออกมาแล้วพะนะ รื้อบ่ทันแล้ว ก็เฮาได้มารื้อต่อพี่น้อง ข่อยว่ารถคันนี้สิซ่อมรถคันเดียวนี่ สิปาไปอยู่ดอกเบิดมื้อพี่น้อง เบิดมื้อแท้ รื้อเครื่องมือ ประกอบเครื่องมือ เบิดมื้อได้คันเดียวพี่น้อง <laughs> ค่าแรงมันก็เลยแพงอะนะ ค่าแรงมันแพงเด้พี่น้อง เพราะว่าเบิดมื้อข่อยซ่อมได้คันเดียว หลังจากนั้นเฮามารื้อขาหลังคาออกพี่น้อง เบ้ย มันจับเอาทุกสิ่งทุกอย่าง ยึดไว้ดุมล้อหลังเบิดเลยพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นขาหลังคา คานล่าง พวกเนี่ย จับยึดใส่เบิดเลย มันก็เลยถอดหลายพี่น้อง ได้ถอดฮอดคานล่างออก พุ้นนะ เบิ่งโลด ถอดสลักคานล่างออกพี่น้อง ถอดออกสองทาง เพื่อที่จะให้คานล่างมันตกลง เฮาจั่งค่อยสิยกไอ้แขนยึดคานล่างออกได้เด้พี่น้อง เว้ย เบิ่งโลด เจ้าว่าสิถอดได้แต่ละชิ้นแต่ละส่วน หมู่เจ้าเบิ่งโลด อย่าต่อเลยเด้อ ค่าแรงช่างอะนะ ถอดหลายปานนี้พุ้นนะ เบิ่ง เบิ่ง แนวถอดแต่ละแนวมีแต่แนวหนักๆ เลยพี่น้อง เบ้ย เบิ่งโลด เบิ่งโลด พุ้นนะ เอ้า รื้อบ่ทันได้แล้วอยู่พุ้นนะ เบิ่งโลด น็อตข่อยว่ามัน 180,000 ตัวนี่แหละ พุ้นนะ เบ้ย เอาพี่น้อง หมู่เจ้าก็หมั่นดูแลรถ หมั่นดูแลรักษามันแหน่เด้อ บ่แม่นว่าใช้มันอย่างเดียวเด้ บัดยามนั้นมันสิใช้คืนเด้บัดนี้ มันสิใช้เงินหมู่เจ้าคืนเด้ <laughs> เดี๋ยวหมู่เจ้าก็รู้สึก เดี๋ยวหมู่เจ้าก็รู้สึก เอาพี่น้อง บัดนี้ เฮาเป่าทำความสะอาดออก เดี๋ยวเฮาสิยิงน็อตดุมมันออก เฮาสิยกดุมมันลงมาเบิ่งว่า เสียงมันดังกดกดกด มันเป็นนำหยัง เขาเจ้าว่ามันดังอยู่ดุมล้อหลังข้างขวามันนะ ดังกดกดกด บ่ดังแฮงดอก ดังค่อยๆ มันก็ดังนั่นตั๊ว เปิดน้ำมันออกยังอยู่ 2 ลิตรหนึ่งเนาะ จาก 30 ลิตร คือมัน 30 กว่าลิตรพุ้นบุ <laughs> เอาพี่น้อง บาดนี้ ช่างก็ได้ทำการรื้อออกสิเบิดแล้ว ขั้นตอนต่อไปบัดนี้ เซ็ตจักหน่อย บัดนี้เฮาสิยกดุมมันลงบัดนี้พี่น้อง ใส่ค้อนกระทุ้ง กระทุ้งให้มันแง้มจักหน่อยบัดนี้พี่น้อง พอมือเฮาเข้าได้นะ ข่อยสิเอามือจกเข้าไป ก็ยกมันขึ้นมา เหวี่ยงมันออกมาเด้พี่น้อง แล้วก็ตั้งมันวางปุ๊ลง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง คันบ่เชื่อข่อย งกแงก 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 นั่น เหวี่ยงปุ๊บ ตั้งปุ๊ เห็นบ่ ทำท่าส่อง ทำท่าหยิบจักหน่อย ทำท่าโยกจักหน่อย พุ้นน่ะ เบิ่งโลด หลังจากนั้น เฮาจึงมาดูดลูกปืนออก แล้วก็ขันน็อตล็อกดุมล็อกเพลาออก แล้วก็ยกเฟืองออก แล้วเฮาก็เปลี่ยนซีล เปลี่ยนซีลแล้วก็ประกอบ ประกอบแล้วก็เติมน้ำมัน เติมน้ำมันอีกจักประมาณสองถังใหญ่นี่นะ ข้อยว่า <laughs> เอา ก็เป็นอันแล้วพี่น้อง นี่ละสาเหตุมัน เปลี่ยนลูกปืนอีกสามลูกพุ้นแล้ว เบิ่งโลดหมู่เจ้า เบิ่งเอาโลด พุ้นน่ะ ขี้ดินโอกโลก ขี้ดินโอกโลกคือเก่า มาเบิ่งร่อง มาเบิ่งร่องปอกซีลโลดบัด ข้อยว่ามันมือแมคโครขุดไว้ <laughs> ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว